สวัสดีค่ะ ตูนตูนมารายงานตัวกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ยามเช้าค่ะ ปีนอะไรอีกอะลูก ฮะ ปีนซุกซนอะไรอีกเราอะ ลงมาลงมา ปีนมุดหา ปีนมุดหาขนมนะคะ ปีนมุดหาขนม รู้มาก เห็นถุงขนมด้วย ดูความน่ารักซุกซนของสตูลนะคะ ตอนนี้นางดูดูเขาเล่นเล่น เล่นอยู่คนเดียวนะคะ สตูลบอกคนเดียวก็เล่นได้แม่ คนเดียวเขาก็เล่นซุกซนของเขาได้นะคะ เด็กอารมณ์ดีค่ะ เด็กอารมณ์ดี ไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือว่าเป็นดึกนะคะ ดึกๆ นางก็จะเล่นของนางแบบนี้คนเดียวค่ะ แต่จริงๆเขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ เขาก็อยู่ท่ามกลางพี่ๆน้องๆนะคะ มีใคร เช้านี้มีใครเข้ามาบ้าง มีพี่ทองก้อน มีพี่ทองก้อนเข้ามา แล้วก็ทองมีนะคะ ทองมี แล้วก็ทองเอ่อ เติมนะคะ ทองเติม แล้วก็แม่ทองมา แล้วก็พี่บุญมีด้วยครับ พี่บุญมีกินข้าวอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนตุนตูนน้อยก็เล่นอยู่ตรงนี้ค่ะ ตุนตุนของเราก็เล่นสนุกสนานให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ดูเหมือนเดิมค่ะ สตูลน้องเป็นเด็กอารมณ์ดีนะคะ น้องเป็นเด็กอารมณ์ดี น้องจะจะเห็น น้องสดใสร่าเริงตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงดูความน่ารักของสตูลไปนะคะ มีการสไลด์ด้วย สไลด์นะคะ สไลด์ พี่ๆเขาได้แต่นั่งมองนะคะ พี่ๆได้แต่พากันนั่งมอง มีเขานี่แหละ เล่นสนุกของเขาเนี่ยค่ะ ขาป้อมๆสั้นๆ หางฟูๆเนี่ยค่ะ สาวน้อยของเรา มุมนี้จะเป็นมุมที่เขาชอบเล่นนะคะ เป็นมุมที่เขาชอบเล่น บางทีก็กระโดดขึ้น เอ่อ โซฟานะคะ เนี่ย กระโดดขึ้นโซฟา กระโดดขึ้น กระโดดลงอยู่แบบนี้ค่ะ ดูไปยิ้มไปกับความน่ารักซุกซนของสตูลนะคะ ตกลงมาเมื่อกี้ไม่เจ็บนะคะ ไม่เจ็บเนาะ มีการเล่นไปสไลด์ไปนะคะ นอนสไลด์ นอนสไลด์ พ่อพ่อแม่ดูความน่ารักของสตูลไปนะคะ สตูลบอกแม่ไม่ต้องบรรยายเยอะ เดี๋ยวสตูลจะเล่นให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ดูเอง ดูตามภาพเอาเลยนะคะ ส่วนอันนี้แม่โยนผ้าของเขาลงมาให้นะคะ ผ้าอันนี้คือผ้าที่เขาจะชอบนวด ปกติแม่กิ่งก็จะเอาวางไว้บนเตียงเนี่ยค่ะ เขาก็จะชอบนวด นวดผ้า เขาก็จะนวดผ้าผืนนี้นะคะ เป็นผ้าสำหรับผ้าประจำตัวเขาเนาะ เขาจะต้องนวดทุกคืนค่ะ นวดทุกคืน ไม่นวดผ้าผืนนี้ก็นวดผ้าห่มของแม่ค่ะ ก่อนนอนเขาจะต้องนวดก่อน แต่ตอนนี้ไม่สนใจไม่สนใจที่จะนวดนะคะ ตอนแรกแม่กิ่งโยนลงมาให้ นึกว่าเขาจะนวดผ้าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นเนาะ เพราะว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ไม่ได้เห็นเขานวดผ้านานแล้วเหมือนกัน แต่จริงๆเขานวดทุกวันนะคะ นวดทุกคืน เพียงแต่ว่าแม่กิ่งไม่ได้ถ่ายคลิปลงแค่นั้นเอง อันนี้คือจอบนะคะ จอบพี่เขา จอบจะแกล้ง จะแกล้งกระโดดใส่พี่เขานะคะ อ่ะมุดก่อนแม่มุดก่อนมุดก่อน เวลาแม่กิ่งนั่งนั่งดูเขาเล่นจริงๆก่อนหน้านั้นแม่กิ่งนั่งดูเขาเล่นตั้งนานแล้วนะคะ นั่งดูเขาเล่นตั้งนานแล้วก็เอ็นดูเขา ก็เลยว่าเออเอาให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นความน่ารักของนางด้วยดีกว่า ก็เลยได้ถ่ายให้ดูเนี่ยค่ะ จริงๆนางเล่นเยอะมากเลยนะคะ เช้านี้นางเล่นคึกคักคึกคักมาก เหนื่อยยังลูก ฮะ ตุนตุนเหนื่อยยัง ส่วนบุญมีนะคะ บุญมีกินข้าว เช้านี้แม่ให้กินเป็นอาหารเม็ดนะคะ ช่วงมื้อเช้าเนี่ยแม่กิ่งจะให้กินเป็นอาหารเม็ด เพราะว่าอาหารเม็ดแม่กิ่งก็จะเตรียมพร้อมไว้ที่ห้องอยู่แล้วเนาะ ให้กินน้ำกินอาหารเม็ดค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายๆหรือไม่ก็ช่วงเย็นค่อยกินเป็นอาหารเปียกนะคะ อันนี้นั่งอยู่กับพี่บุพี่ทองมี ทองมีแต่งตัวก่อนแม่ วันนี้เช้านี้ให้เข้าห้องแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆอะพวกเขาก็อยากจะเข้ากันเยอะแหละ อยากจะเข้ากันเยอะ แต่ว่าให้เข้ามาแค่นี้ก่อน เข้ามาเยอะมากก็ไม่ไหวนะคะ แต่กระปุกลูกน้อยของเราสตูลเนี่ยได้เข้าทุกเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือว่าตอนรอบดึก ที่ช่วงก่อนแม่กิ่งนอนเนาะ พักก่อนแม่ พักก่อน ขอแต่งตัวแป๊บ อันนี้ก็ก้มหน้าก้มตากินใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เช้านี้เรียกแม่เก่งมากเลยนะคะ เช้านี้เรียกแม่ตอนแรกแม่กิ่งก็ว่าจะมาถ่ายคลิปให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เพราะว่าแม่กิ่งนอนฟังเขาเรียกแม่ คงจะหิวมั้งคะ คงจะหิวเนาะ ถ้าเขาหิวว่าเท่าที่แม่กิ่งสังเกตเขาจะเรียกแม่นะคะ อย่างที่บอกค่ะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเรียกแม่ได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอาหารเรามีเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลานะคะ พอได้กินเสร็จแล้วก็เงียบกิ๊บสำหรับบุญมีนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นภาพของเมื่อคืนนี้นะคะ เป็นภาพของเมื่อคืนบางส่วนเนาะ ที่ ที่แม่กิ่งยังไม่ได้เอาลงของคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้คือตุนตุนของเราตามเก็บนะคะ ตามเก็บขนมที่แม่ให้กิน กลุ่มบล็อกเลยนะคะ แล้วก็พี่ๆน้องๆก็พากันตามเก็บนะคะ เหลือติดค้าง เอ่อ ตะกร้านะคะ นิดๆหน่อยๆก็พากันตามเก็บ คนไหนตาดีได้ คนนั้นก็ได้กินนะคะ เป็นความน่ารักน่าเอ็นดูของเด็กๆตระกูลทองค่ะ พ่อๆแม่ๆท่านใดเอ็นดูเด็กๆก็ สนับสนุนอาหารหรือว่าขนมมาให้เด็กๆได้นะคะ พวกเรายินดีน้อมรับค่ะ กินเก่งกันทุกคนค่ะ กินเก่งกันทุกคน งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อๆแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทองนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ